เอากันไปคุยในทะเล ไปคุยกันอยู่ในทะเล อัดเสียงให้หมด การคุยกันอัดไม่หมด อัดเสียงคุยกันเบิด ฉันหัวตรงฉันหัวตรงมันมันต้องมีมือนี่ ฉันคุยเรื่องอะไรฉันอัดได้หมด แต่ฉันไม่มีทางจะเปิดให้เธอฟังหรอก คุยกันจริง แต่ไม่ได้คุยว่า แบบนี้ แต่ก็ยอมรับอยู่ว่ากับคุยว่าใหญ่คนหูแต่ในเมื่อมันเกินไปมันสุดจะทน ฉันก็ต้องเบาหรือเปล่า
พี่น้องจำได้บ่ครับ เรื่องราวที่ผ่านมานะครับเนาะ ถือว่า หนึ่งปีแล้วพี่น้อง นะ ล่าสุดพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราก็ได้โพสต์ข้อความนะครับเนาะโพสต์ว่าจังใดพี่น้อง ครบหนึ่งปีสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ที่ดีนะครับ นี่ละเราถือว่าเราผ่านมาได้นะครับ ยินดีกับลาวแห้งอยู่เด้ครับ อ่า อ่าบางคนนะครับบอกว่าจำมือนี้นั่งข้างตู้เสื้อผ้าไลฟ์สด ฮ้องไห้ได้ ผ่านมาได้เก่งคักน้อน้องคนนี้ ชีวิตต้องเดินต่อไป ที่ผ่านมา คือประสบการณ์ ประสบการณ์กับประสบการณ์โพดโพอยู่ดอกเนาะครับพี่น้อง ชีวิตผู้ใดสิอยากให้มันเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้ามันผ่านมาแล้วก็ต้อง ผ่านไปให้ได้เนาะครับเนาะ สุดท้ายนี่แหละครับ คนเฮาถ้ามีความซื่อสัตย์อิหยังต่อกัน มันก็บ่ได้มีอิหยังที่ ต้องไปปรับกันหลายดอกครับ ถ้าฮักกันจริงเนาะครับเนาะ ถ้าคือ ต้อง ซื่อสัตย์ต่อกัน ถ้าบ่ซื่อสัตย์บ่เฮ็ดอิหยังมันก็ยากครับ มีแต่สิเรื่องราวเกิดขึ้นตลอดครับเดี๋ยวก็ว่านั่นว่านี่ไปแวบหันแวบนี่หาพลังบวกพลังลบอยู่หั่น มันสิเฮ็ดจั่งใดครับ มันก็บ่จบบ่สิ้นตัว ครับ แล้วมันก็บ่แม่นว่ามีแต่เฮา คำว่าครอบครัวเนาะครับ มันก็มีลูกเต้านำจั่งซี้ครับพี่น้อง มันบ่แม่นว่าแค่นี้เนาะ เฮา ตั้งใจให้เขามาเกิดแล้วเฮาก็ต้องดูแลครับ เฮาก็ต้อง ซอยกันประคับประคองไปติ ถ้าคิดว่า สิบ่อยากเป็นครอบครัวก็อย่าสมีครับมักม่วนอยู่ก็ต้องไป นะครับบ่ต้อง มาเฮ็ดแบบนี้เนาะครับถามว่าความเสียใจมันหลายครับบ่มันจุกอกอยู่แล้วครับพี่น้อง ไผสิอยากให้มันเกิดแบบนี้เนาะครับ แล้วก็ซอยสร้างซอยแปลงนำกันมา เออบัดยามนั้นสิมาว่าเฮาบุคลิกจั่งซั้นจั่งซี้ไปเที่ยวจั่งซั้นจั่งซี้ ตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ต้องฮู้ล่ะครับว่าเฮานิสัยเป็นจั่งใดเฮาฮู้อยู่แล้วเฮาสิมากะลาวเอาอิหยังทีหลังนะครับ นี่ ผมสิเว้าอันหนึ่งให้ฟัง Fc ท่านนี้เพิ่นเขียนไว้ยาวเด้ ผลงานที่ผ่านมาการกลั่นกรองความคิดของนักคิดสร้างสรรค์พัฒนาอย่างต่อเนื่องคิดเร็วทำเร็วแล้วก็เฮ็ดให้ Fc ประทับใจนะครับบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดให้คนหลายตอบรับเป็นอย่างมาก นั่นล่ะก็คือความจริงใจของลาวที่เฮ็ดให้หลายๆคนได้ฮู้นะครับแห่งเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับแห่งสดใสได้เล่านี่ครับก้าวไปข้างหน้าด้วยสมองของเราเนาะเออนี่เรานำพาค่ายโตเกียวนี่ให้ปังๆมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะบทพิสูจน์ที่ผ่านมาผลงานนี่ถือว่าเก่งเด้ครับคักกว่านั้นก็ผ่านชีวิตมาเนาะครับผมว่านี่คักอยู่เด้คนธรรมดาเนี่ยโอ้ยจะคิดหยังแน่แล้วครับเออคิดแต่ตัวเจ้าของสิเฮ็ดจั่งใดสิไปจั่งใดเอาโตบ่รอดสุดท้ายคิดสั้นมันมีครับแต่เราเป็นคนเก่งนะครับเข้ามา move on ไปแล้วไปเลยหลายๆข่าวจะว่าสิกลับคืนไปจังซั่นจังซี่เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์เอาหยังครับถ้าบ่ดีสิเอาไว้เฮ็ดหยังบ่ได้ออนซ่อนนะครับดีแล้วล่ะครับนี่เออผมสิอ่านคอมเมนต์นี้นะครับหนึ่งปีกับการสร้างรากฐานความมั่นคงชีวิตใช่ว่าจะง่ายใจดวงเดียวที่บอบช้ำมาบ่รู้อนาคตชะตาฟ้าสิเป็นจั่งใดบริหารงานท่ามกลางความกดดันของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเนาะครับเนาะมันก็ต้องจังซี่นะครับว่าต้องยืนให้ได้ต้องพาทีมงานไปให้ได้สุดท้ายก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่ามันผ่านมาได้แล้วก็มันดีด้วยนะครับนี่ครับโอ้มีแต่คนให้กำลังใจบักอย่างหลายนะครับเนาะนี่แค่ชั่วโมงเดียวนี่คนคอมเมนต์เนี่ยเกือบพันนะพี่น้องว่าคนสิให้กำลังใจหลายขนาดใดเบิ่งแต่การแสดงว่าหันในกลุ่มปิดมันโอ้โหเป็นล้านทางหนึ่งโชว์อยู่ แปดพันเพิ่นว่าเนาะครับเนาะเท่าใดก็ว่าดอกแล้วแต่ล่ะครับเออแล้วแต่เพิ่นสิได้เท่าใดดอกบ่ได้ไปอันนี้นำเพิ่นดอกได้จักบาทก็บ่ได้ใส่ดอกพี่น้องแล้วแต่เพิ่นดอกครับเฮาก็แสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านน่ะตัวนะครับเออยังจำได้เสมอเนาะครับแผลในใจมันแม่นสิว่ามันดีแล้วมันก็ยังความคิดมันก็ยังมีนะครับอืม แต่ก็เก่งที่สุดแล้วล่ะครับ คนเฮาเรื่องแบบนี้เนาะมันถือว่าค่อนข้างที่กระทบต่อจิตใจแฮงเด้พี่น้อง อืม บ่มีผู้ใดอยากให้เมียตัวเจ้าของไปหามักผู้อื่นเด้ ทั้งๆที่อยู่กับเฮาอยู่ มันถือว่า เจ็บใจครับอยู่เด้ เออ มันต้องย้อนเบิ่งเด้ครับ ขนาดศาลขึ้นศาลเขายังถามเลยนะครับว่า เออ ถ้า ผัวคุณน่ะไปเอาคนอื่นน่ะ คุณสิรู้สึกแบบใด เนาะครับ นี่มันก็ เป็นประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง เฮา ให้กำลังใจกันไปแล้วครับแฮงดีล่ะผ่านมาแล้วเนาะบ่ได้ไปสนใจแล้วอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดตามสบายครับเต็มที่ นะไปเที่ยวเที่ยวโลด บ่ไปสนดอก อยากไปเที่ยวหม้องใดก็ไปครับมีความสุขหม้องใดเฮาก็เฮ็ดไปล่ะครับ เพราะมันบ่มีแล้วครับมันผ่านมา อดีตมันก็แค่นั้นก็เหลือแต่ลูกที่ดูแลกันไปเนาะครับเนาะบ่ได้ ถิ่มได้ปานะครับลูกคือ แก้วตาดวงใจของเฮานะครับแม่นหยังก็ตามเลือดเนื้อเชื้อไขเฮาเฮาก็ต้อง ดูแลกันไป แม่นสิจั่งใดก็ตามเนาะครับก็บ่ถิ่มบ่ปาครับลูกเมียนี่แต่เมียก็แล้วแต่นะครับเพราะมันแยกกันแล้วนะให้กลับบ่มีทางกลับดอกครับไผสิอยากกลับไปอีกจั่งใดก็บ่มีทางนะครับถ้ามัน เว้าง่ายๆจิตใจมันบ่ บ่ได้คิด ว่าต้อง ฮักอีกแล้วนะครับบอกง่ายๆเบิดแล้วไหม เบิดฮักแล้ว เพราะหยังก็คงที่ฮู้กันนะครับเนาะก็สร้างมัน นี่แหละครับ ชีวิตใหม่ของผู้ใหญ่บ้านเราเจริญขนาดใดพี่น้องก็คงสิเห็นกันนี่แหละครับ